เรื่องแปลกๆแบบบุญชูมาแล้วจ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ เรื่องแปลกๆแบบบุญชูวันนี้ครับ เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวิชาการสักเล็กน้อยเลยครับบอกท่านบอกว่าแหมเจอหลายคลิปแล้วมันก็มีแต่เรื่องสนุกๆแต่วันนี้ก็สนุกนะครับ แต่ว่าสนุกแบบทางวิชาการนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของบัญชีเดียวเนี่ยครับเป็นเรื่องปวดเศียรเวียนเกล้านะครับบางท่านบอกว่าถ้าพูดถึงบัญชีก็ต้องมองหายาพารานะครับ <laughs> นะครับแหม พูดถึงบัญชีนะมองหายาพาราเลยนะครับ อันนี้นะครับผมอยากจะกราบเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับ ว่าเราจะมีการนะครับเอาเรื่องที่มันหนักๆมาเป็นเรื่องเบาๆครับเรียกได้ว่าหัวเราะกันทั้งวันแล้วครับ โดยเฉพาะทางท่านวิทยากรเนี่ยนะครับ มาจากสมาคมสำนักงานบัญชีไทยนะครับ ท่านมีความรู้ด้านนี้นะครับ แล้วก็เอาเรื่องหนักๆมาเป็นเรื่องเบาๆนะครับ น่าติดตามเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีเดียวครับ ผมพูดตรงๆนะครับว่าเราเป็น SME หรือว่าเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ต้องมีความรู้ด้านนี้ครับ รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะละครั้งตามภาษาสามก๊กนะครับ <laughs> เอาละครับ พูดสั้นๆง่ายๆนะครับ คลิปนี้ไม่ยาวครับ ท่านใดนะครับสนใจอยากจะรับฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบัญชีเดียวครับ ก็ติดต่อมาที่แอดไลน์ครับ 0818827582 ครับ เรามีการฝึกอบรมวันที่ 15-16 กันยายนนี้นะครับ ณ โรงแรมเกตเวย์พะเยาครับ ลงทะเบียนเวลา 8:30 น.ครับ รีบด่วนรับจำนวนจำกัดครับ และที่สำคัญก็คือฟรีครับ ฟรีทุกอย่างครับ